สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปอยก็จะมานำเสนอยำไข่เค็มนะคะ ยำไข่เค็มนะคะ วันนี้ปอยก็จะมาสอนวิธีทำไข่เค็มด้วยนะคะ และไข่เค็มสูตรนี้นะคะ ปอยทำเองค่ะ ทำแบบเร่งด่วนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกก็จะมีไข่แดงนะคะ ที่ปอยทำเอาไว้ แล้วก็กุ้งยอค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดต้มสุกนะคะ หอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็พริกกระเทียมนะคะ ตามด้วยมะนาวค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีน้ำกระเทียมดอง น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ น้ำปลานะคะ เทลงไปเลย แล้วก็น้ำกระเทียมดองค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เติมด้วยพริกกระเทียมค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครชอบทานเผ็ดก็ใส่พริกได้เยอะๆเลยนะคะ จากนั้นปอยก็จะเติมน้ำมะนาวนะคะ และหลังจากนั้นก็ใส่ไข่แดงเค็มนะคะ ที่ทำเอาไว้นะคะ สามารถไปดูสูตรได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็เติม กุ้งยอ แล้วก็ หอมหัวใหญ่นะคะ ตามด้วย มะเขือเทศค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมได้เลยค่ะ ข้าวโพดค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ท็อปปิ้งด้วยไข่แดงเค็มอีกนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้ทำไม่ยากนะคะ ทานเล่นได้แล้วก็ทานคู่กับข้าวได้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ และส่วนผสมก็มีไม่เยอะเลยค่ะ และสูตรไข่แดงเค็มนะคะ ปอยก็จะ ใส่เอาไว้ในท้ายคลิปนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ ในท้ายคลิปนะคะ วิธีทำไข่แดงเค็มแบบเร่งด่วนนะคะ แค่วันเดียวก็ทำก็ได้ทานไข่แดงเค็มแบบนี้แล้วค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ลองทำตามสูตรนี้ดูนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ